3. เหตุผลสำคัญที่พิสูจน์ให้เห็นว่า Thai League เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าดึงดูดที่สุดในโลก ฟุตบอลไทยกำลังทำให้คนทั้งโลกต้องหันหลังกลับ นี่คือ 3 เหตุผลที่น่าเชื่ออย่างยิ่งที่คุณไม่อาจมองข้าม 1. เสน่ห์ของนักเตะซูเปอร์สตาร์ระดับนานาชาติ Thai League ยังคงดึงนักเตะชื่อดังจากยุโรป อเมริกาใต้ และแอฟริกาอย่างต่อเนื่อง คริสเตียโน โรนัลโด Chanathip และนักเตะดาวดังอีกมากมาย ต่างจับตามองทัวร์นาเมนต์นี้ทำให้ Thai League กลายเป็นสวรรค์ของฟุตบอลระดับโลก 2. กลยุทธ์ที่หลากหลาย ดราม่าจนถึงนาทีสุดท้าย การแข่งขันเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความประหลาดใจ และประตูสวยๆ มากมาย ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งเท่านั้น Thai League ยังมาพร้อมกับกลยุทธ์ที่ยืดหยุ่น และการเล่นที่รวดเร็ว จนผู้ชมไม่อาจละสายตาได้ 3. สนับสนุนการพัฒนานักเตะดาวรุ่งระดับนานาชาติ มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องในสถาบันฟุตบอลและศูนย์ฝึกอาชีพ ดาวรุ่งอย่าง Chanathip หรือนักเตะต่างชาติ ได้รับการฝึกฝนตามมาตรฐานสากลนำมาซึ่งการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลนานาชาติ ให้ความเห็นว่า Thai League ไม่เพียงแต่เป็นทัวร์นาเมนต์ระดับภูมิภาคเท่านั้น แต่ยังก้าวสู่ระดับโลกอีกด้วย ความน่าดึงดูดใจและความเร็วในการพัฒนาของ Thai League ทำให้ทัวร์นาเมนต์อื่นๆ ต่างระมัดระวังเป้าหมายต่อไป ด้วยตำนานอย่างโรนัลโด Messi และ Chanathip ที่เล็ง Thai League ทัวร์นาเมนต์นี้จะกลายเป็นศูนย์กลางของฟุตบอลเอเชีย และน่าดึงดูดที่สุดในโลกในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน